ละครสั้นตอน พ่อคะแม่คะ หนูอยากได้ลาบูบู เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว ไปอยู่ที่ไหนนะ อะ แอบมาเดินเล่นอยู่นี่เอง เข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวโดนหมากัดนะ เมียว ไม่ต้องมาเถียงเลย แกแอบหายไปทั้งคืน มาโผล่ตอนเช้าเนี่ยนะ แอบไปหาหนุ่มๆมาละสิ เฮ้อ อยากได้ตุ๊กตาลาบูบูจังเลย เมียว แกก็อยากได้สินะ ลองไปขอแม่ดูดีกว่า คุณแม่คะ ว่าไงจ๊ะลูก หิวแล้วสินะ แม่กำลังทำกับข้าวให้เลย คือ หนูอยากได้ตุ๊กตาลาบูบูค่ะ ฮะ อะไรนะ ไปคุยกับพ่อนู่นเลย แม่ขี้งก กะแล้วเชียวต้องเป็นแบบนี้
ว่าไงจ๊ะลูก ไปเที่ยวเล่นไหนมา
พ่อคะ คือว่า หนูอยากได้ตุ๊กตาลาบูบู เพื่อนเพื่อนทุกคนเขาก็มีกันหมด
ได้สิลูก หนูออกไปวิ่งเล่น กลับมาพ่อจะซื้อให้นะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย วันนี้พ่อใจดีสุดๆ ฉันจะพาแกไปเที่ยวเล่นนะ เจ้าเหมียว คุณคะ ลาบูบูมันแพงมากเลยนะ แค่จุ่มธรรมดาก็2,000แล้ว
แพงขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ตุ๊กตาหมาฟันห่างน่ะ เอาน่า ผมมีวิธี ก็บอกลูกไปแล้วนี่นะ
เออ อะไรของคุณเนี่ย
เหมือนไหมล่ะ ลาบูบูไง
ฉันว่าถ้าลูกเห็นแบบนี้ต้องช็อกแน่ๆเลย
ดีใจจนช็อกเหรอ
ดีใจกับผีแกนะสิ โอ๊ย ปวดหัว เคลียร์กับลูกเองแล้วกัน ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว ลาบู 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 ตื่นเต้นจังเลย จะได้ตุ๊กตาลาบูบูแล้ว พ่อเขารออยู่ข้างในแล้วล่ะลูก ทำใจไว้หน่อยนะ ทำใจอะไรของแม่เนี่ย ลาบู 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 พ่อคะ ตุ๊กตาลาบูบูของหนูล่ะ
นี่ไงจ๊ะลูก ตัว secret ด้วยนะ
นี่มันอะไรเนี่ยพ่อ
ดีใจจนช็อก แมวร่วง อย่างที่แม่บอกไว้เลย ชอบใช่ไหมล่ะ ลาบู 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 ลาบู
คุณคะ ลูกเราช็อกไปแล้ว